คุณมารวย สุวานิช นักธุรกิจนักบริหารรุ่นใหม่ไฟแรง ผู้เปี่ยมไปด้วยความสามารถและประสบการณ์ เมื่อสมัยยังหนุ่ม เป็นผู้บริหารบริษัทอินเตอร์ไลฟ์ประกันชีวิต ดูแลภาคใต้ทั้ง สิบสี่ จังหวัด มีบุคลากรใต้บังคับบัญชาเกือบ สองพัน คน สามารถบริหารงานจนมียอดขายอันดับหนึ่ง สามปีซ้อน ซึ่งนับได้ว่าเป็นผู้อำนวยการฝ่ายขายที่อายุน้อยที่สุดของบริษัทประกันทั้งหมด มีความชำนาญด้านการขาย การจัดประชุม และการสัมมนา จากนั้นก้าวมาทำธุรกิจด้านอสังหาริมทรัพย์ ทำโครงการขนาดกลางเป็นเวลา ยี่สิบ ปี ได้ตั้งบริษัทอมรัตน์บิสเนสจำกัด เลขที่ สี่สิบสอง ซอยสารธนบุรี สิบเก้า เขตภาษีเจริญ กรุงเทพ เป็นอาคารพาณิชย์ ห้า ชั้น เจ็ด คูหา และถนนที่ว่างอีกหนึ่งไร่กว่า อีกทั้งยังจัดตั้งบริษัทต้นมะลิบิสเนสจำกัด เพื่อดำเนินธุรกิจควบคู่กันไป เคยเข้าไปทำงานที่ตึกหนึ่งสภาผู้แทนราษฎร จนได้รับความไว้วางใจจากผู้ใหญ่ และได้รับตำแหน่งที่ปรึกษารองประธานสภาผู้แทนราษฎร นายสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์ ให้ดูแลฝ่ายการเมือง เคยดำรงตำแหน่งที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ คณะใหญ่กรรมาธิการแปรรูปรัฐวิสาหกิจ ดูแลรัฐวิสาหกิจ เจ็ดสิบห้า องค์กรทั่วประเทศ จึงได้นำความชำนาญมาบริหารจัดการโครงการมารวย ที่ยิ่งใหญ่และครบวงจรที่จังหวัดเพชรบุรี จากความรู้ความเชี่ยวชาญของการบริหารงานมาเกือบ สามสิบ ปี ใครขอโอกาสบริหารธุรกิจศูนย์ประชุมมารวย และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับความอนุเคราะห์ให้ความสนับสนุนด้วยดีตลอดไป ขอกราบขอบพระคุณ